มันน่าเล่นมากเลยสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากลอง อี วี เป็นสักคันหนึ่งไม่อยากไปป้ายแดง ลองแบบมือสองก่อนแล้วกันว่าเราชอบไม่ชอบนะ กดเปิดล็อกรถปุ๊บนี่ไฟนะครับไฟท้ายมันจะวิ่งวิบแวบวิบแวบจะวิ่งนะครับใช้แบตเตอรี่ได้มากสุดประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตร ในรถล้านกว่าบาทอะหาไว้เถอะแทบจะไม่มีคนยัดมาเลยก็คือนี่ครับเบาะนวดครับสาวๆหลายคนชอบแบบว่ามันดูตะมุตะมิน่ารักดีนะครับผม วันนี้เราจับแมวได้หนึ่งตัวนะครับไม่ใช่แมวที่ไหนนะนั่นก็คือเจ้า Ora Good Cat นั่นเองที่คุณเห็นอยู่นะตอนนี้นะครับผมจะเป็นรุ่นตัวท็อปสุดเลยนะเป็นตัว Ultra ห้าร้อย ซึ่งจะมีอะไรนะครับที่จริงแล้วอ่ะผมเคยทำคลิปวิดีโอเกี่ยวกับ Ora Good Cat มานานตั้งนานและรอบนึงนะไป test drive มาด้วยอะไรมาด้วยแต่วันนี้มาเป็นมือสองอยู่ที่เต็นท์รถคุณหญิงแล้วนะครับผมแล้วผมก็มองว่าเอาจริงหลายๆคนก็เคยเห็นรีวิวเขาไปบ้างแล้วนะครับวันนี้ผมเอา key feature เด็ดๆมาให้ดูดีกว่าว่าเจ้า Ora Good Cat ห้าร้อย Ultra เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับเริ่มจากลักษณะดีไซน์ของเขาก่อนเลยดีกว่านะครับซึ่งดีไซน์ Ora Good Cat ผมต้องบอกเลยว่าไม่มีค่ายไหนทำเหมือนเลยนะคือถ้าเกิดให้เปรียบเทียบกับรถไฟฟ้าอื่นๆอย่างเช่น บี วาย ดี นะครับผม บี วาย ดี Auto สาม เนี่ยเขาก็จะออกทรงเป็นแบบ เอส ยู วี ทั่วไปที่เราเคยเห็นแต่เจ้า Ora Good Cat เนี่ยผมบอกเลยว่าออกมาค่อนข้างเท่ตอบโจทย์กับวัยรุ่นมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นไฟหน้านะครับผมกลมๆอย่างนี้ดูค่อนข้างเท่เลยนะใจผมมามองคล้ายๆกับมินินะครับผมแล้วเป็นไฟแบบ Intelligent Light ด้วยนะครับชุดแต่งข้างหน้านะครับผมก็จะเป็นสไตล์ของ Ora โดยเฉพาะเลยก็ว่าได้นะครับหลายๆคนชอบผมว่าสาวๆหลายคนชอบแบบว่ามันดูตะมุตะมิน่ารักดีนะครับผมล้อแม็กก็จะได้ขอบแบบสิบแปดนิ้วเลยคือเห็นอย่างเงี้ยตอนแรกอะผมดูตาเปล่าเอ๊ะสิบเจ็ดมันนะมาดูอ้าวสิบแปดเลยนี่นะขอบค่อนข้างใหญ่เลยนะครับผมก็ฟิตกับซุ้มล้อที่ค่อนข้างใหญ่ตัวนี้เหมือนกันแล้วที่คุณเห็นนะข้างๆนี้ครับอย่าให้กล้องหลอกตานะเพราะหลายๆคนเห็นผ่านกล้องแล้วอุ้ยรถมันก็ไม่ได้ใหญ่นี่นะเอาจริงๆแล้ว Ora Good Cat เป็นรถที่ค่อนข้างใหญ่พอสมควรเลยนะครับนั่งสบายพอสมควรเลยเพราะว่าไซส์ของเขาเนี่ยเอาง่ายๆเลยถ้าเกิดเทียบเป็นรถญี่ปุ่นนะผมเทียบกับรถแจ๊สละกันจะใหญ่กว่า Honda Jazz แต่ว่าจะเล็กกว่า เอช อาร์ วี นิดหนึ่งนะครับผมไซส์เขาก็จะอยู่ประมาณนี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็ออปชันที่ได้มา keyless อะไรพวกนี้ให้มาครบเลยนะ blind spot ก็ให้มาด้วยผมบอกเลยว่าในราคาที่ออกป้ายแดงมาล้านกว่าบาทอ่ะให้ออปชันเยอะขนาดนี้คุ้มค่ามากๆเลยนะครับอ่ามาชมบั้นท้ายของเขาก่อนเลยดีกว่าครับแต่ผมชอบ key feature เล็กๆอันนี้ที่ที่ Ora เขาทำออกมานี่กดเปิดล็อกรถปุ๊บนี่ไฟนะครับไฟท้ายมันจะวิ่งวิบแวบวิบแวบดูค่อนข้างเท่เลยนะครับมีกิมมิคเล็กๆน้อยๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้เห็นกันเนาะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้พวกไฟวิ่งอะไรพวกเนี้ยค่ายฝั่งยุโรปอ่ะค่อนข้างเขียมนะเขียมคือไม่ยอมเอามาใส่ให้เพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็ค่อนข้างเท่ดีนะแต่เจ้า Ora เนี่ยให้มาหมดเลยนะครับผมแน่นอนนะครับท้ายข้างมาข้างล่างนะครับเห็นกันชนอย่างนี้ไม่มีท่อไอเสียแล้วนะครับเพราะว่าคันนี้ไม่มีเครื่องยนต์แล้วนะเพราะว่ารถคันนี้นะครับวิ่งด้วยไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ทุกคนรู้อยู่แล้วซึ่งเจ้าตัว ห้าร้อย Ultra เนี่ยจะได้แบตมาทั้งหมด หกสิบสาม กิโลวัตต์นะครับผมก็จะวิ่งนะครับใช้แบตเตอรี่ได้มากสุดประมาณ ห้าร้อย กิโลเมตรนะครับผมอันนี้คือที่เขาเคลมไว้ในกระดาษนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใช้งานจริงแล้วเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ สี่ร้อย บวกลบนั่นเองนะครับต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้งนะครับผมให้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยศูนย์ถึงร้อยนะครับถ้าคุณชาร์จไฟที่บ้านนะครับศูนย์ถึงร้อยเลยนะก็จะใช้เวลาประมาณ สิบ ชั่วโมงนะครับผมคร่าวๆประมาณนั้นแต่ถ้าเกิดคุณไปชาร์จพวก station ที่เขาให้กำลังไฟค่อนข้างสูงก็จะเร็วกว่านั้นนั่นเองแต่ว่าโดยรวมแล้วถ้าเกิดคุณเอาไว้ใช้แบบในกรุงเทพอะไรอย่างเงี้ยโอ้สบายนะครับผมคือที่ผมบอกว่าชาร์จ สิบ ชั่วโมงบางคนอาจจะกลัวว่าเฮ้ยสิบ ชั่วโมงมันนานไปนะมันคืนนึงมันเกินคืนเลยด้วยซ้ำแต่เอาเข้าจริงแล้ว หนึ่ง วันเนี่ยเราไม่ได้ใช้ให้มันถึง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เราอาจจะเหลือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชาร์จทีนึงก็แค่ ห้า ชั่วโมงอะไรอย่างนี้นะครับผมอ่ะมาดูฝาท้ายกันดีกว่าปึ๊บขึ้นมา ฝาท้ายปึ๊บขึ้นมานะครับผมฝาท้ายก็จะเป็นฝาท้ายมือเสียดายถ้าเกิดเป็นไฟฟ้าจะดีมากเลยนะเพราะว่าอันอื่นนะที่ให้มามันมันมันครบครันมากๆแต่อันเนี้ยขาดฝาท้ายไฟฟ้าไปนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับข้างหลังก็จะมีที่ใส่ของนะครับตามสไตล์แฮชแบ็กก็จะใส่ของได้ค่อนข้างเยอะแล้วก็สามารถพับเบาะได้อีกด้วยนะครับเพราะรถคันนี้เนี่ยจะเป็นการพับเบาะแบบ หกสิบ สี่สิบ นั่นเองคือถ้าเกิดเราวางของตรงนี้ไม่พอเราพับเบาะลงไปอีกเราวางของไปได้อีกยาวเลยนะครับผมไม้กงไม้กอล์ฟอะไรยาวๆนี่ใส่เข้าไปได้เลยเจ้า Ora Good Cat คันนี้ ใช้ได้แน่นอนนะครับผมอ่ะเข้ามาในเจ้า Ora Good Cat คันนี้นะครับอย่างแรกที่ผมชอบในเจ้า Ora นี้ก็คือ มันไม่มีปุ่มสตาร์ทแล้วคือการสตาร์ทรถหรือว่าการใช้งานรถคันนี้คือเข้ามาปุ๊บกุญแจอยู่ในตัวเหยียบเบรกปุ๊บทุกอย่างสตาร์ทขึ้นมาเลยพร้อมออกพร้อมไปได้เลยคือฟังก์ชันนี้ผมชอบนะผมชอบมากเลยแต่ว่าโดยที่ว่าช่วงแรกๆอ่ะเราอาจจะไม่ชินเอ้ยปุ่มสตาร์ทอยู่ไหนมันอาจจะแบบรู้สึกเหวอๆหน่อยแต่เป็นฟังก์ชันที่ค่อนข้างโอเคเลยแล้วยิ่งเป็นรถไฟฟ้าด้วยนะครับทุกอย่างมันเงียบกดสตาร์ทขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเหยียบเบรกขึ้นมาปุ๊บเนี่ยแอร์เออทุกอย่างทำงานหมดเลยนะครับผมและฟีเจอร์เด็ดๆหลายอย่างใน Ora Good Cat ห้าร้อย Ultra คันนี้เนี่ยมีเยอะเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันหนึ่ง key เลยนะที่ผมมองว่าในรถล้านกว่าบาทอะหาไว้เถอะแทบจะไม่มีคนยัดมาเลยก็คือนี่ครับเบาะนวดครับอ่าคนนั่งคนนั่งขับรถเนี่ยมีเบาะนวดให้ด้วยนะครับคอยยุบยุบยุบอยู่ตรงหลังผมบอกเลยว่าอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะครับต่อมานะครับ key feature อีกอันนึงก็คือกล้องสามร้อยหกสิบองศาเจ้ากล้องสามร้อยหกสิบองศาคุณเราพูดไปมันดูรู้สึกว่าแบบก็ธรรมดานี่แต่เอาความเป็นจริงแล้วนะในรถราคาล้านกว่าบาทคือเขาไม่ไม่ไม่กักอะให้สามร้อยหกสิบมาเลยเพราะว่า ค่ายดังบางค่ายที่เป็นฝั่งยุโรปราคาสามล้าน ขึ้นเนี่ยบางคันยังไม่มีกล้องสามร้อยหกสิบองศาเลยต่อมานะครับผมนี่ Adaptive Cruise Control ก็ให้มาด้วยนะครับผมก็อย่างที่บอกอีกคือค่ายอื่นๆเนี่ยในราคาเนี้ยแทบจะไม่ยัดมาเลยเจ้า Ora Good Cat เนี่ยให้มาครบครันหมดเลยระบบ Safety Feature นี่ยิ่งยิ่งไม่ต้องห่วงเลยนะครับมี Blind Spot Assist ให้มีการชนข้างหน้าให้ช่วยเบรกให้หรือว่าการถอยปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดมีอะไรปาดหน้าเรามาปุ๊บเนี่ยเขาก็เบรกให้อีกโอ้โหผมบอกเลยว่าฟีเจอร์ในเรื่องความปลอดภัยเขาจัดแน่นจัดเต็มฟีเจอร์หน้าจอตรงนี้ก็จัดแน่นจัดเต็มด้วยนะครับซึ่งหน้าจอตัวนี้เนี่ยนะครับผมนี่ผมกดเข้าไปหน้าเมนูมี Android Auto มาให้ มี Apple CarPlay มาให้ ครบครันจริง นี่มี Wireless Charging มาให้อีกด้วย คือถ้าเรื่องสเปค เรื่องออปชันน่ะผมบอกเลยว่าในราคาล้านกว่าบาทที่ออกมาจากป้ายแดง คุ้มค่ามากๆนะครับผมแล้วใครกลัวว่า เอ้ย รถไฟฟ้าแอร์มันร้อน ผมบอกเลยว่าเจ้า Air Ora Good Cat เนี่ยไม่ร้อนแน่นอนนะครับผมขับสบายแน่นอน แล้วก็ลองไปดูรีวิวคนอื่นเลยก็ได้นะครับผมอันนี้ผมเชื่อมั่นเพราะว่าขนาดผมนี่คือได้เข้ามาในตัวอะไรอย่างนี้ เราจอดอยู่นิ่งๆอย่างเงี้ยคือแป๊บเดียวมันเย็นไปหมดแล้วนะครับต่อมานะครับเจ้า Ultra ห้าร้อยเนี่ยมีหลังคาแก้วมาให้อีกด้วยนะครับซึ่งเป็นหลังคาแก้วแบบ panoramic เลยไปถึงข้างหลังเลยและยังสามารถเปิดปิดได้อีกด้วยนะครับผมค่อนข้างครบครัน trim ของเบาะก็ออกมาดีนะ วัสดุผมบอกเลยว่าเฮ้ยโอเค วัสดุดีมากนะครับผมในราคานี้ที่คุณได้มาวัสดุทุกอย่างเนี่ยอย่างเช่นคอนโซลเนี่ยก็ไม่ใช่พลาสติกนะก็หุ้มทุกอย่างมาหุ้มมาหมดเลย ค่อนข้างดีเลยนะครับอย่างที่ผมบอกอีกเบาะก็เป็นเบาะไฟฟ้า แล้วฝั่งคนขับเนี่ยมีเบาะนวดอีกต่างหากบอกเลยว่าเจ๋งมากๆ ต่อมานะครับผมนี่มาข้างในเจ้า Ora Good Cat ห้าร้อย Ultra ข้างหลังเนี่ยอย่างที่ผมบอกครับคือเขาจะเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่า Jazz แต่อาจจะเล็กกว่า เอช อาร์ วี แต่มานั่งข้างหลังแล้วโอ้โหนี่ครับพื้นที่เยอะแยะเลยแล้วนะครับโดยที่การเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยพื้นที่ตรง วางเท้าของเราเนี่ยมันจะแบนราบไปหมดเลย มันทำให้ space ข้างหลังเนี่ยดูกว้างมากขึ้นนะครับสามารถฟิตสามคนได้ง่ายขึ้น เพราะว่าการที่เรานั่งเนี่ยปกติแล้วถ้าเกิดเรานั่งกลางเนี่ยเราจะต้องแชร์นะครับแชร์เท้าไปสองฝั่งฝั่งใดฝั่งหนึ่งแต่เนี่ยคือเราเอาเท้ามาวางไว้บนนี้ก็ได้ มันก็เลยทำให้การนั่งข้างหลังสามคนนะเป็นเรื่องไม่ยากสำหรับ Ora Good Cat คันนี้เลย ข้างหลังก็จะมีที่ชาร์จแบตมาให้นะครับตรงตรงนี้ก็ชาร์จแบตกันไปได้เลยนะครับผมก็ประมาณนี้ข้างหลังถือว่าเป็นไซส์ที่ดีนะ เพราะว่าคือใช้มันเป็นไซส์ที่ใช้ได้ใช้งานได้จริง แล้วใช้งานได้สบายมากๆนะครับสำหรับเจ้า Ora Good Cat นั่นเอง ส่วนข้างหลังนะครับผมก็ใช้วัสดุเดียวกันข้างหน้าเป็น stitching สีน้ำเงินสวยงามมากๆสำหรับเจ้า Ora Good Cat คันนี้ โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวแบบเล็กๆ น้อยๆนะครับเป็น Key Feature ของเขาใครที่อยากได้เจ้า Ora Good Cat ห้าร้อย Ultra คันนี้นะครับผมผมเสนอขายไม่แพงแล้วนะมาเป็นมือสองคือแบบมันมันน่าเล่นมากเลยสำหรับใครที่แบบเฮ้ยอยากลอง อี วี เป็นสักคันหนึ่งไม่อยากไปป้ายแดง ลองแบบมือสองก่อนแล้วกันว่าเราชอบไม่ชอบนะ คันนี้นะครับ ถ้าคุณไปซื้อป้ายแดงล้านกว่าบาทแต่อยู่ที่เต็นท์คุณหญิงมือสองคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด วิ่งมา สี่หมื่น กว่ากิโลนะครับผมผมขายเพียง เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท ไม่แพงแล้วนะครับผมใครที่อยากลอง อี วี สักคันหนึ่งไม่ชัวร์ชอบไม่ชอบ ผมว่าลองเอาคันนี้ไปลองหัดใช้ก่อน ไปลองเล่นดูก่อนว่าเราใช้ได้ทุกวันไหมมีแบตเตอรี่เท่านี้เราจะสะดวกหรือไม่สะดวกนะลองดูก่อนแล้วค่อยอาจจะอัพไปตัวอื่นก็ว่ากันไปนะครับแต่ราคา เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทได้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด เลยนะวิ่งมา สี่หมื่น กว่ากิโลเท่านั้น ผมว่าไม่แพงนะครับผมแล้วก็ใครที่เป็นห่วงอีกหนึ่งคำถามเลยนะหลายคนเป็นห่วงว่าเอ้ยเราจะเกิดซื้อเจ้ารถไฟฟ้าเนี่ยเขาบอกว่า ประกันแพงสำหรับผมนะผมไปทำข้อมูลไป research ข้อมูลมาแล้วไปลองจะกดซื้อประกันให้ดูเลยนะครับผมคันนี้เนี่ยประกันเริ่มต้นเนี่ยประมาณ สองหมื่น กลางๆเท่านั้นเองนะก็ถ้าเกิดให้เทียบรถญี่ปุ่นทั่วไปเออมันอาจจะแพงแต่ถ้าเกิดให้เทียบกับรถที่ราคาล้านกว่าบาทอ่ะอย่างผมใช้ บี เอ็ม ดับเบิลยู อยู่ซึ่ง บี เอ็ม ดับเบิลยู มือสองตอนนี้ก็อยู่ประมาณล้านกว่าบาทนะครับผมผมผมประมาณ สามหมื่น กว่าบาทไอเนี่ยมันเริ่มต้นแค่ สองหมื่น กว่าบาทผมว่าไม่แพงนะครับสำหรับรถไฟฟ้าแล้วเป็นประกันชั้นหนึ่งด้วยนะ สองหมื่น กว่าบาทเนี่ยเป็นประกันชั้นหนึ่งนั่นเองอ่ะแล้วก็คันนี้นะครับผมอย่างที่ผมบอก ใครที่อยากได้เป็นเจ้าของ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามารถจัดไฟแนนซ์ได้อีกด้วยนะครับผมไฟแนนซ์รองรับทุกแบงค์แล้วนะครับผมก็สามารถติดต่อมาได้เลยนะครับสำหรับเจ้า Ora Good Cat วันนี้ ก็ใครที่ชอบคันนี้นะครับก็แน่นอนติดต่อมาหาเราที่เต็นท์คุณหญิงได้เลย เรามีเซลล์ทีมงานพร้อมดูแลคุณเสมอนะครับผมแล้วเดี๋ยวจะเป็นคลิปอะไรคลิปหน้านะครับจะเป็นรถอะไรรถหน้ารอติดตามดูแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปแล้วครับ สวัสดีครับ